สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีทุกคนที่มีความฝันอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับ แต่ความฝันของผมมันอาจจะมากกว่านั้นครับ เพราะความฝันของผมก็คืออยากจะลองทำบ้านด้วยมือของตัวเองครับ เดี๋ยวมาดูครับวันนี้ครับ ผมจะพาทุกคนครับมาชมการ ต่อเติมบ้านครับ รีโนเวทบ้านเก่าหลังนี้นะครับ อันดับแรกครับวันนี้ครับมี พี่ๆทีมงานช่างครับนำ รถครับมาปรับพื้นที่ครับ ตรงนี้เป็น โถงนะครับกว้างนะครับ ก็มีแค่หลังคาด้านบนนะครับ ด้านล่างก็เป็นดินธรรมดานะครับ ยังไม่ได้มีการเทปูนเทคอนกรีตใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสครับที่จะปรับนะครับพื้นที่ตรงนี้ครับเพื่อเตรียมสำหรับการ เทพื้นครับ ได้พี่ๆช่างครับมาช่วย ปรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สั่งอุปกรณ์ครับเป็นเหล็กเป็น ปูนหินนะครับ ตอนนี้ก็ทางร้านก็มาส่งแล้วครับ ก็ที่วางแผนกันไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของ พื้นที่รับแขกครับ พื้นที่ห้องโถงนั่งเล่นรับแขกได้ด้วย อาจจะเป็นที่ทานอาหาร หลายๆอย่างครับรวมกันนะครับ เพราะว่า พื้นที่บ้านเราก็ไม่กว้างมากนะครับ ก็ใช้พื้นที่ให้คุ้มค่านะครับ ส่วนตรงนี้ครับด้านหลังครับ ก็ต้องการทำเป็นต่อเติมเป็นครัวครับ เป็นห้องครัว เปลี่ยนหลังคาใหม่ครับ จากเดิมที่เป็น หลังคากระเบื้อง ซึ่งมันก็เก่าแล้วนะครับ ก็ต้องปรับเปลี่ยนใหม่เพราะว่ามีรอยร้าว น้ำก็รั่วซึมลงมานะครับ จะเปลี่ยนเป็น หลังคาเมทัลชีตนะครับ หรือแถวบ้านเราก็จะเรียกว่าหลังคาสันไทยนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ หินกับทรายก็มาส่งแล้วครับ ก็มีพนักงานนะครับ เอาหินลงนะครับ กองไว้หน้าบ้านนะครับ คือพื้นที่เนี่ยรถเข้าไปถึงสถานที่ก่อสร้างไม่ได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่มันแคบครับ ก็ต้องอาศัยนี่แหละครับ สามล้อครับ ที่บ้านมีสามล้อก็เอามาใช้นะครับ เป็น สามล้อเล็ก สามารถขนหินขนดินได้ครับ ตอนนี้ก็กำลังช่วยกันนะครับ เทพื้นครับ เป็นพื้นปูนครับ พี่ๆช่างก็ผสมปูนผสมหินแล้วก็เทพื้นลงไปนะครับ ปรับพื้นที่ตรงนี้ครับ ก็รถสามล้อคันนี้ครับ ก็ช่วยผ่อนแรงได้เยอะครับ แทนที่เราจะต้องเดินไป ไปขนหินไปเอาหินเอาทรายมาก็ใช้รถสามล้อนะครับ ในการช่วยขนนะครับ มีประโยชน์มากครับคันนี้ครับ ซื้อมาก็หลายปีแล้วครับ แต่ก็ยังใช้งานได้นะครับ มีการปรับปรุงซ่อมแซม ตอนนี้พื้นก็เริ่มแห้งแล้วครับ ทำได้สองล็อกแล้วครับ กำลังขัดพื้นให้เรียบนะครับ ช่างที่ใช้ก็ เป็นช่าง สองคนนะครับ แต่บางวันก็ถ้างานหนักก็จะเพิ่มมาเป็นสามคนนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็พามาชมครับพื้นที่ครับเนี่ยที่ทำเสร็จแล้วผมก็ได้ทำการก่อบล็อกเองครับ เนี่ย ก็อยากจะลงมือทำเองนะครับว่าจะเป็นยังไง อยากทดสอบฝีมือครับ วันนี้ก็ได้ก่อบล็อกขึ้นมาครับสองช่อง สองแถวนะแล้วก็สองช่องแล้วก็ตรงนี้ครับ ตั้งเป็นกำแพงขึ้นมา มีประตูตรงนี้ครับเดินเข้าไปที่ครัวได้ด้านหลังครัวก็ ก่อได้ประมาณ สี่ห้า แถวแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้จะพามาใส่หน้าต่างครับที่ครัว หลังบ้านครับนี่ อันนี้เป็นบานหน้าต่างที่ซื้อมาตั้งนานแล้วล่ะ ก็ยังไม่ได้จัดการนะครับเหงื่อเต็มตัวเลย ก็วันนี้ก็ก่ออิฐนะครับได้ สี่ชั้น แล้วก็ จะพา ใส่หน้าต่างด้วยนะครับ อันนี้ก็ ฝั่งนี้ก็ ก่ออิฐขึ้นมาเหมือนกันนะครับจะเป็นห้อง อ่าน่าจะเป็นห้องอเนกประสงค์ห้องรับรองนะครับ ให้ดูด้านหน้าก่อนก่อนที่จะไป ใส่หน้าต่างนะครับ นี่ อันนี้เป็นผู้ช่วยนะ ช่วยได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะไปใส่หน้าต่างกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะทำการใส่หน้าต่างนะครับ อาจจะเห็นว่าดูเก้งๆกังๆนะครับก็เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับของการใส่หน้าต่างของผมนะครับคือผมเองเนี่ยไม่ใช่ช่างนะครับแล้วก็อาชีพของผมเนี่ยก็ไม่เกี่ยวกับช่างเลยนะครับ แต่ก็อยากอย่างที่ว่าแหละครับ อยากจะลองทำบ้านด้วยตัวเองครับดูว่ามันจะกลายเป็นบ้าน อย่างที่เราตั้งใจไว้ไหมนะครับ ที่จริงแล้วก็อายเหมือนกันนะครับที่จะต้องลงคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับอายช่างตัวจริงนะครับที่มาเห็นว่าทำไมถึงทำแบบนี้นะครับแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่ใช่ช่างนะครับ แค่อยากจะลองทำเองครับ ก็ได้สมาชิกในบ้านนะครับมาช่วยกันจับมาช่วยกันถือบานหน้าต่างตรงนี้นะครับ ลองผิดลองถูกครับไปเรื่อยๆครับ ส่วนมากก็จะทำเองคนเดียวนะครับ ต้องอาศัยระดับน้ำครับในการจับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นี่ก็คือผลงานนะครับที่ผมทำนะครับ อาจจะดูไม่สวยนะครับ แต่ก็มันก็พอตั้งเป็นหน้าต่างได้นะครับ ผมก็ภูมิใจสิ่งที่ผมทำนี่แหละครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลงคลิปบรรยากาศการต่อเติมบ้านเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ ส่งกำลังใจให้กันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ